ไซโก้
ก็ สนุกนะเพราะโอ้โห <laughs> เอาจริงๆผม ตอนอ่านสคริปต์อ่ะ เดี๋ยวแบบนึง ตอนอ่านสคริปต์เขาบอกว่าคุณ เดี๋ยวขึ้นเวทีคุยกับคุณซูซูกิ
อ่า
แล้วเราก็แบบ เข้าใจว่าเป็นแบบเหมือนแบบท่านประธานหรืออะไรอย่างงี้
อ่าอาจารย์ประธาน
เพราะส่วนใหญ่ทุกครั้งเราทำงานร่วมงานกับไซโก้เนี่ยคือ
ดูผู้บริหาร
ใช่จะส่วนใหญ่ขึ้น stage กับผู้บริหารก็เลยแบบตกใจอ๋อคุณซูซูกิ <laughs> อ๋อคุณริโอเฮ
คนที่เล่นที่เออ
ก็เลยแบบเอ้ยผมเขา iconic มากฮะเขาเป็นนักแสดงที่ iconic มาก ก็รู้สึก เป็นเกียรติแล้วก็ปลาบปลื้มในตัวเขาเมื่อกี้นี้ก็ได้ มีโอกาสไปคุยกันหน่อยเขาบอกว่าเดือนหน้าเดี๋ยวเขาจะพาครอบครัวเขามาเที่ยว
อ่า โอ้
ผมว่าโอเคโอเคถ้ามาครับเดี๋ยวผม
เทแคร์
แนะนำอะไร
ดูแล
อ่า
ให้แบบพวกร้านอาหารพวกที่เที่ยวอะไรเงี้ย
เห็นเมื่อกี้บนเวทีเขาบอกเขาไม่เคยมาเมืองไทยเลย
ใช่เพิ่งมาครั้งแรกก็แปลกใจเหมือนกันแต่เนี้ยเขาบอกว่าเดือนหน้าเดี๋ยวเขาจะมา
เออด้วยความอายุก็ไม่ห่างกัน
หลายคนจะแซว
ใช่เมื่อกี้นี้ผมนั่งผม Google อายุเขาจริงๆคือเมื่อกี้นี้ผมก็แบบแอปทำเป็นถ่ายวิดีโอแต่เมื่อกี้นี้ผม
ดู แอบเปิด
search เหรอ
search แบบ แล้วก็แบบเฮ้ย ดูดีนะตอนแรกเราก็แบบ
เออ
อายุเท่ากันเลย
อ่า
อาชีพผมเป็นพี่เขาด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่เขาเกิดแต่สองละ
<laughs> เขา 42ผม82เหมือนกันแหละแต่ผม
อ่า
อายุมากกว่าหลักเดือนนะฮะ
เออ
หลายคนบอกเป็นเฟรมทองคำแบบว่าปะทะความหล่อทั้งคู่
<laughs> โอ้ยพี่เขาแบบ พี่เขา iconic มาก
อ่าแล้วเป็นไงได้มาร่วมพูดคุยกับ King Seiko อันนี้
ก็ จริงๆผมกับไซโก้ผมว่าหลายคนก็ค่อนข้าง
เป็น10 ปีแล้ว
ติดภาพผมกับไซโก้มาแบบ มาหลายปีแล้วแล้วก็ เราก็ไม่ได้ร่วมงานกันมาสักพักใหญ่แล้วก็เลยพอเขาติดต่อ เขาเคยพูดกับผมเมื่อนานมาแล้วว่าเขาสนใจให้ผมมาร่วมกับ King Seiko แต่ว่า แบรนด์เขาก็เพิ่ง launch ได้ไม่นานใช่ไหม ก็หายกันไปแล้วก็พอเขาติดต่อกลับมาแล้วก็อ้าว
ยังสนใจเราอยู่
ยังสนใจอยู่เหรออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ มันกลับมาแล้วมันคุ้นเคยก็เหมือนแบบกลับมาครอบครัวเก่าอะไรเงี้ยเราร่วมงานกับเขามาแบบหลายปีจริงๆอะไรเงี้ยเออ
อ่า ใช่หลายปีจริงๆนะตามคำสัญญา
ใช่แล้วก็ ถึงขั้นว่าแบบ เราไม่ได้มีแบบ contract อะไรกับเขาทุกคนก็ยังติดภาพว่าผมแบบอยู่ไซโก้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ทุกคนมา แบบแบรนด์อื่นๆใครมาทักทายผมก็แบบ พี่จ่อยไซโก้ไม่ใช่เหรอเราก็เปล่าเปล่า
อ่าเออ
<laughs> ไม่ได้มี
เออ
contract อะไรกันแต่ว่า ผมว่ามันแบบมันอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้แคมเปญรอบแรกที่เราร่วมงานกันมันแบบ
มันค่อนข้างชัด
มันค่อนข้าง Impact อ่ะมันก็เลยแบบเพราะจริงๆรอบแรกเขาไม่ได้ตั้งใจทำเป็นแคมเปญนะ
อ่ะ
คือเขาแค่มาติดต่อผมให้
ที่ดำน้ำมันนะ
ใช่ใช่เรือนเดียวเขาบอกว่าเขาโปรโมทเรือนนี้เรือนเดียวแล้วก็ แบบ one off จบเลยเพราะเขาไม่มีนโยบายที่จะทำแคมเปญให้กับ
เตอร์
ต่างประเทศใช่ไหมฮะ กลายเป็นว่าไอ้เรือนนั้นขายหมดแบบภายในไม่กี่วันหรืออะไรสักอย่างเขาเลยมาติดต่อ ทำเป็นแคมเปญ แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบพรีเซนเตอร์แบบ คนแรกของ Seiko ที่แบบนอกญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
มันอยู่บนทางด่วนด้วยไง
เออแล้วก็เลย
ป้ายเราใหญ่นะบนทางด่วนอ่ะ
ใหญ่นะ
เขินอยู่เหมือนกันนะตอนนั้นนะที่ขึ้นใหม่ๆนะขับผ่านเห็นหน้าตัวเองทุกวันนะ
เออเอออ่ะสุดท้ายแล้วความพิเศษของตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
หมายถึงเรือนนี้อะฮะ
ใช่ครับ
ก็มันคือถ้าเป็นคนที่เล่นนาฬิกาเขาก็จะรู้จักใช่ไหมมันเป็นเนี่ยอะมันเป็นรุ่นที่เขาเอามาจากไอ จะเรียกว่าเป็นแคตตาล็อกเก่าของเขาคือมันไม่ใช่แบบนาฬิกาที่เขาดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเนี่ยคือเขาก็เอา inspiration จากนาฬิกาเก่าที่เป็นรุ่น Vanak เนี่ยแหละฮะคือคนที่เล่น Seiko หรือคนที่เล่นนาฬิกาเนี่ยก็จะรู้จักมันดีใช่ไหมฮะซึ่งตัวผมเองก็แบบเฮ้ยผมก็ตื่นเต้นมากตอนที่เขาเอารุ่นนี้กลับมาเพราะว่า ผมเป็นคนที่เล่นนาฬิกาวินเทจมาก่อนใช่ไหมเราก็จะรู้จักไงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ คืออยากให้แบบเทรนด์นี้กลับมาสักทีเพราะบางทีเราซื้อนาฬิกาวินเทจเนี่ยเราก็อยากให้มันมีคุณภาพของแบบ นาฬิการ่วมสมัยนาฬิกาปัจจุบันใช่ไหมที่มันมีเทคโนโลยีใหม่ ใส่ได้จริงไม่ต้องแบบ คอยมาทะนุถนอมมันขนาดนั้นก็เลยแบบพอเขาออกรุ่นนี้มาก็เลยแบบ ก็ตื่นเต้นก็เขารู้ใจ
ใจเลย
เหมือนเขารู้ใจไอ้คนเล่นนาฬิกาจริงๆนะ
วันนี้กลับมาเป็นครอบครัวกัน
ครับ
ฝากหน่อยครับผม ฝากไซโก้
ฝากใครที่ชื่นชอบ
อ๋อครับก็ <laughs> ผมโดนอัปเกรดแล้วนะครับจาก Seiko เป็น King Seiko นะครับ
ใช่
<laughs> เป็นรุ่น King นะครับเป็น <laughs> ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ Seiko มันก็เป็นแบรนด์ที่คลาสสิกผมว่าใครก็ตามที่เล่นนาฬิกาหรือว่าอยากจะ เรียกว่าอะไรอยากลองเริ่มเข้ามาในวงการนาฬิกาอยากมีสักเรือนหนึ่งให้กับตัวเองเนี่ยผมว่า Seiko เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะสำหรับใครที่สนใจที่เป็นตัว จะเรียกว่าอะไรเป็นตัว high-end ที่สุดของ Seiko นะครับก็ลองมาดู King Seiko ได้นะครับตอนนี้เขามีหลายรุ่นอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากได้อะไรสปอร์ตเนี่ยก็ check it out นะครับ Vanak นะครับ เท่สุดๆเลย
เออ ขออัปเดตเรื่องเราได้เข้าไปอยู่บ้านยังครับผมบ้านเราเสร็จยัง
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เป็นยังไงบ้างมันถูกใจไหมครับผม
ก็มีแน่จ๋าขอ พูดถึงบ้านนะแบบคอแห้งเลย
คอแห้งเลย
มีเรื่องต้องคุยกันอีกยาวเลยเนี่ย
เออ ถึงกับแวว
มันถูกใจเราไหมหลังจากที่มันมีปัญหามาโดย
โอ้ย happy happy 2 เดือนที่ผ่านมา
ตลอด
<coughs> อยู่บ้านเกือบทุกวันเลย อยู่บ้านแบบ เหมือนอยู่รีสอร์ทอะ
มันเหมือนว่าซึมซับมันหรือว่าแบบว่า เต็มอิ่มเอมกับมัน
ใช่มันเหนื่อยมาขนาดนี้เราแบบ
อยู่ให้สมการรอคอยเหรอคะ
กูจะอยู่ทุกมุม กูจะเสพมันทุกมุม
เสียทุก moment เลยจ้ะ มันทำยังไงทำยังไง
นอนกลิ้งทุกมุม
จริงเหรอ
เอาเฟโรโมนของเราไปถูตาม โซฟากำแพงให้มันเนี่ยบ้านกู
ทำดีๆเราเป็นซูเปอร์สตาร์
เหนื่อยขนาดเนี้ย เหนื่อยเหนื่อยจริงๆทำคือผมได้ ตัวอาคารมาแบบ มันเป็นปูนแบบปูนเปื่อยๆเลย
อ่าอ่า
คือยังไม่ได้แบบก่อกำแพงยังไม่ได้ฉาบปูนยังไม่ได้เทพื้นยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ แล้วผมก็เป็นคนแบบ เรียกว่าอะไรชอบงานดีไซน์ใช่ไหมก็เลยทะลึ่งไปออกแบบทุกอย่างเองอะ
เออ
ทำเองเนี่ยนั่งสเก็ตเนี่ยแล้วก็คุยกับช่างแบบพี่ทำอย่างนี้ให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยอ๋ออย่างนี้เขาไม่มีครับแบบของเขาไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดใหม่เดี๋ยวดีไซน์ใหม่เลย
เออ
ก็นั่นแหละบ้าน <laughs> ใครเข้ามาในบ้านเนี่ยคือวันที่แล้วลุงเขามาแล้วแบบโหบ้านสวยนะแต่แบบ ลุงรู้สึกว่าเหนื่อยอะดูแค่ดูก็เหนื่อยอะ
อ่าอ่า อ่า
คือทุกอย่าง custom ไปหมดอะไรเงี้ยคือ
เออ
พอไล่มาดูแบบ
เยอะ
ซัพพลายเออร์ที่เราใช้อะเพราะผมคุยตรงเกือบทุกซัพพลายเออร์ใช่ไหมเหมือนอย่างเช่น
อ่า
อย่างเช่นมือจับประตูอะไรเงี้ย ผมก็ไปหล่อทองเหลืองเอง ก็คือมันต้องเริ่มจากปั้นไอ้ขี้ผึ้งใช่ไหม
แหล่งผลิตเลยเหรอ
ก็คือผมบังเอิญไปเจอ โรงงานที่มันหล่อไอ้ทองเหลืองใช่ป่ะก็เลยแวะไปหาเขาที่นู่น พระรามสองเนี่ยไม่รู้นะ ก็ออกไปแล้วก็แบบอ้าวคุณเทอย่างนี้เหรอเราก็ไปคิดเอออย่างนี้ก็ทำได้นั่นก็ทำได้ก็เลยแบบ
ไปดีไซน์ให้เขาอีก
เกือบทุกอย่างในบ้านจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือจะมีแบบของ
เออ
custom อะไรเงี้ยเราก็ออกไปนั่ง แบบปั้นขี้ผึ้งเองแล้วก็ไปดูเขาหล่อทองเหลืองอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าแบบทุกรายละเอียดในบ้านเนี่ยมันจะมีซัพพลายเออร์
เออ
แยกต่างหากกลายเป็นว่าแบบเบ็ดเสร็จมีแบบ เหมือน40-50ซัพพลายเออร์ในบ้าน
40-50ก็คือเฟอร์นิเจอร์แต่ละอย่างก็คือแต่ละเจ้า
แบบ อันนี้คือมืออันนี้คือมือจับอันนี้คือพรม
ทุกอย่างมีเฉพาะเจาะจง
อันนี้คือพื้นปูนอันนี้คือหน้าต่างอะไรโอ้โหวุ่นวาย
บานหน้าต่าง
ไม่มีอะไรรู้สึกว่าที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ซัพพลายเออร์แต่เราอยาก
วุ่นวายมาก
ดีไซน์
ก็คือจริงๆไม่ต้องทำก็ได้จ้างคนแล้วก็ให้เขามาทำทั้งหมดเราก็แค่แบบนั่งอยู่สวยๆแล้วก็รอเข้าบ้านอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้อง
เออเออ อันนี้แสดงว่าทางบ้านนี่ก็คือเป็นแบบว่ามีสิ่งมีอย่างเดียวในโลก
ชิ้นเดียวในโลก
ก็ ก็เยอะเหมือนกันเยอะเยอะหลายหลายอย่างคือ custom ซะส่วนใหญ่ใช่
เออ
แต่มันก็ได้ดั่งใจนะ
อันนี้บ้านหรือพิพิธภัณฑ์
เหนื่อย เหนื่อยโคตรแต่ว่าก็ได้ดั่งใจ
เออ
ก็ happy ก็ถึงบอกไงก็ต้องไปกลิ้ง
มันก็เลยเป็นอาการเมื่อกี้
กลิ้งทุกมุมต้องไป
เราชอบมุมไหนพอเราเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าตรงไหนมันถูกใจ100%เลย
ตอนนี้ก็คือมันเป็นช่วงเห่อเนาะก็มันเหมือนเรากำลังหาตัวตนของเราอยู่ในบ้านมันก็เริ่มมาแล้วเราก็จะมีแบบ
หามุมโปรด
เราก็จะมีเคาน์เตอร์ของเราที่เราสังเกตว่าอ๋อเราจะมานั่งกินกาแฟตรงนี้ ตอนเย็นเรามานั่งแบบกินข้าวจิบไวน์หรือ อย่างตอนเช้าผมก็จะมีมุมของผมอะไรเงี้ยคือผมทำห้องน้ำใหญ่ใช่ป่ะ อันนี้ผมดีไซน์มาเองว่าที่ hang out ของผมอ่ะมันจะเป็นห้องน้ำ
อืม
ผมมีโซฟา มีอะไรอยู่ในห้องน้ำเป็นเรื่องราวเลยฮะ
อยู่ในห้องน้ำเลย
อธิบาย
ทำไมถึงจะต้องเป็นห้องน้ำคะ
พื้นที่มันก่อนมันใหญ่มันไปในห้องน้ำเข้าไปก็เจอฝักบัว
เมียเขาไปเห็นแล้วแบบโห เปลืองใหญ่กว่าห้องนอนอีก
เอาเหรอ ไม่
เราก็บอกว่าที่เหลือของบ้านก็เป็นของที่รักไปที่รักก็เอาไปที่เหลือแต่ผมขอเนี่ยห้องน้ำผมเนี่ย
มันจัดสัดส่วนยังไงห้องน้ำเราต้อง hang out ด้วย
ไม่ก็มันก็แค่ให้มัน oversize มีที่แบบ มีแบบเหมือนที่ ซาวน่ามีที่โซฟา
มีที่นั่งเพิ่มออกมา
เออ
มีก็แน่นอนก็ต้องมีที่ที่ทำธุระใช่ไหมก็แยกออกเป็นโซนอะไรเงี้ยมันก็ เป็นที่ hang out hang out ของผมอะคือไม่รู้จะอธิบายยังไงเดี๋ยวเห็นในรูปเนี่ยก็จะ
ตัวเอง
แต่มันอาบน้ำได้จริงใช่ไหมครับ
get เองมันแบบ ได้จริงสิได้จริงสิใช้ได้จริงใช้ได้จริงตอนแรกก็โดนด่าเพราะว่าผมไม่ยอม
ก็คือแบ่งโซนชัดเจน
ผมแบบทำผนังแบบอย่างสวยใช่ไหม ผมก็เลยแบบไม่ติด อะไรนะติดฟิล์มบนไอ้พวก ไอ้อะไรเนี่ยไอ้กระจกที่มันกั้นพวก
ที่กั้น
ใสๆอ่ะ
อ่า
ชักโครกพวกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ปล่อยให้ใสมันจะได้เห็นทะลุไปเห็นกำแพงแบบ
บานกั้น
อันสวยงามของเราอะไรเงี้ย
แสดงว่าถ้านั่ง hang out ก็จะเห็นคุณอนันดาอาบน้ำเหรอ
เมียก็ด่าแบบ แล้วตอนฉันทำธุระแล้วเธอก็จะแบบมานั่
เออจะนั่งดูเหรอ
งโซฟาจ้องหน้าฉันอยู่อะ
เออ
<laughs> ฉันก็ทำธุระไม่ได้นะ
เออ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 
เราก็เลยแบบ แต่ก็ที่รักกันแป๊บหนึ่งฮะขอมองมันสักเดือนสองเดือนแล้วเดี๋ยวติดฟิล์มให้เดี๋ยวค่อยปิดให้ตอนนี้ก็ compromise เป็นแบบ
อ่ะ
ฝ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น gradient อะเห็นแบบจางๆอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์สักพักหนึ่งก็คือจะทึบ
ก็เดี๋ยวสักพักเรารู้สึกว่าเราเห็นคนทำธุระตรงนั้นเราก็เขินเองอะ
เออเราได้มีลอง test มั้ยเราลองอาบแล้วให้ภรรยาเรามานั่ง hang out
ผมคงไม่ค่อยขี้อายอะเนาะก็เลยแบบไม่มาผมก็นั่งดูกำแพงหินของผมไปมันสวยดีเนาะอะไรเงี้ย <laughs> ใช่
อ๋อซึมซับตรงนั้นไป พยายามว่าไงบ้างพอได้เข้าไปอยู่แล้วกับสิ่งที่พยายามมาหลายปีบ้าน
ทุ่มเทไป
ข้อดีของหลังเนี่ยคือผมรู้สึกว่ามัน อะไรอ่ะมันคือมันโดนดีไซน์ให้เป็นบ้านครอบครัว so มันได้รับครอบครัวได้รับแขกแล้วก็เราได้เห็น ครอบครัวเข้ามากินข้าวด้วยกัน เห็นแบบลูกๆหลานๆมากระโดดเด้งดึงอยู่บนโซฟาแล้วมันมีสระว่ายน้ำเล็กๆอยู่ใช่ไหมก็เห็น เด็กๆได้มาว่ายน้ำ เด็กๆนี่รวม เด็กๆสี่ขาของผมด้วยก็ได้ใช้สระว่ายน้ำด้วยเพราะมันเห็นแล้วมันก็มีความหายเหนื่อยอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าโจทย์ของเราคือมันไม่ใช่แค่
น้องหมา
ที่ของเราเพราะว่าบ้านก่อนหน้านี้ที่ผมทำมาเนี่ยคือมันแบบ โหมันสนองนี้ตัวเองอย่างเดียวเป็นบ้านแบบผู้ชายผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วก็ เลยใครที่มาอยู่บ้านเราก็สงสารอะแบบมันไม่ได้ทำมาให้มึงเลยมันทำมาให้กูคนเดียวอะไรเงี้ย
support เราคนเดียว
ก็เลยหลังนี้แบบ เราออกแบบให้มันมีพื้นที่ส่วนรวมค่อนข้างเยอะและเห็นคนอื่นมาใช้ก็ ทำให้เรามีความสุขอะมันก็ทำ
ไม่งั้นถามทำห้องลูกไว้กี่ห้องครับ
ไม่ได้มีแบบห้อง dedicate ซะทีเดียวแต่ก็มีแบบ
ว่างไว้
เคยคุยกันแล้วว่าแบบ ห้องนี้ก็ได้ครับห้องได้หลายห้องอะฮะก็
อ๋อก็คือทำห้องเปล่าๆโล่งๆไว้ก่อน
พื้นที่เยอะแล้วผมดีไซน์ให้มันโปร่งที่สุดก็คือตรงนี้ มีหลายมุมอะตรงนี้ก็ adapt เป็นห้องเด็กก็ได้หรือเป็นพื้นที่ของเด็กก็ได้อะไรเงี้ยมันแบบมันค่อนข้าง มันดีไซน์มา flexible อะมันไม่ได้แบบผมไม่ได้แบบดีไซน์ให้แบบ
Fix
เหมือนแบบซอยเป็นห้องแบบเล็กๆแล้วก็มี built in เยอะๆแบบที่มีฟังก์ชันตายตัวอะไรเงี้ยเราก็ทำเป็นพื้นที่แบบค่อนข้างโล่งอะไรเงี้ยก็ถ้าในอนาคตมันมีความจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนแบบ ชีวิตประจำวันเราก็ปรับได้
ก็คือเผื่อให้เขาถ้าเขาโตเขาอาจจะตกแต่งเองเหมือนพ่อ
ก็ได้ก็ maybe อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวพอไปถึงจุดนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ
ก็ เดี๋ยว on the way
บอกตัวเลขได้มาทั้งหมดเท่าไหร่
อะไรนะ
ที่เราได้เข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยทั้งหมด
หมดทุ่มงบไปเท่าไหร่คะ บอกได้ไหม
ไม่รู้อย่าพูดเลย คิดก็เครียดแล้ว
ปวดหัว
จะจ่าย
ปวดหัวแล้ว
คิวมวลแล้วคิวมวลแล้ว
จนไม่คิดแล้วใช่ไหม
โอ้ยช่วงหลังก็ต้องคิด โอ้ยแรกๆเนี่ยโหยิงยโสใครจะมาสปอนเซอร์ไม่เอา
เออยังไงตอนนี้
อ่า
ตอนนี้
ผ่านไป2 ปีโอ้ย
มาเลย
เข้าหา
เข้ามาเลยใครอยากจะ barter อะไรเข้ามาเยอะๆเลย
อ๋อ รับเป็นพรีเซนเตอร์ได้เลย
เอาหมดอะช่วงหลังอะ
เออ
แต่ มัน คือ คือถ้าเบ็ดเสร็จถ้าคิดต่อตารางเมตรมันก็ไม่ ได้ มันอยู่ในขั้น luxury แต่ก็ไม่ได้แรงมากเพราะว่าเรา มีดีไซเนอร์เขาเข้ามาประเมินราคาต่อตารางเมตรแล้วก็ราคาที่เขาประเมินคือเท่าหนึ่งของ ที่ผมทำไปอะไรเงี้ย ก็เลย พอมองในมุมนั้นแล้วก็อ๋อก็โอเคแพงก็จริงแต่ก็เราก็ทำที่การที่เราลุยทำเองเนี่ยก็ ลดไปได้แบบ ผมว่ามี 40% อะไร
โอ้
โอ้เยอะ
ครับ
แต่เราอุตส่าห์ลงไปพื้นที่เองแต่มันก็ยังบานปลาย ลงไปถึงซัพพลายเออร์
ก็คือเกินงบ
คือ
เอง
ใช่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 คือไอ้บานปลายเพราะว่ามันใหญ่ พื้นที่มันเยอะ
อ๋อมันมีหลายมุมหลายจุด
พื้นที่ตารางเมตรมันเยอะ มันแบบถึงจุดหนึ่งมันแบบ เหมือนทำมุมนี้เสร็จหันมาไอ้ตรงนี้ยังว่างอยู่เฮ้ยเอาไงวะอะไรเงี้ย
เออ
ดูบ้านดูโลกไป
เออ
ไม่มันก็แบบกำแพงนี้ยังไม่ได้คิดอ่ะพื้นตรงนี้ต้องมันต้องปูเนี่ย
นิดหน่อย อ่า
อะไร มันแบบ พื้นที่มันเยอะ
อ่ะแล้วภรรยาเราคือมุมไหนเขามี
มันแบบ ของเขาทั้งบ้านนะ
เออเป็น
คือเขาไป
ของ
พื้นที่ของเขาหมด
ชื่อเจ้าของ
ผมคือห้องน้ำที่เหลือของเขาฮะ
เลย เออ
อ๋อ อ๋อที่เราต้องลง detail ก็คือเขาเป็นเจ้าของบ้านตัวจริง
เขา คือจริงๆอะผมดีไซน์มาเพื่อให้ ทางเขาก็ ครอบครัวของ ทั้งผมกับเขาอะ มีพื้นที่ที่ทุกคนรู้สึกแบบอยู่แล้วแบบ happy ก็เลย
อบอุ่น
นั่นแหละฮะมันเป็น Family Home บ้านครอบครัว แต่
เออ
หลักๆเขาใช้คุ้มกว่าผมฮะทุกวันนี้
อ่าเพราะ
ก็ดีดี happy มันแบบก็ตอบโจทย์นะฮะ
เรียกว่าหลังนี้จบเลยไหมคะแบบ complete แล้วชีวิตนี้
เชื่อไหมว่าตอนแรกที่เราทำอ่ะ เรายังไม่ค่อย happy กับตัวอาคารเพราะว่ามันเป็น เหมือนมันเป็นดีไซน์ที่หมู่บ้านเขาทำมาอยู่แล้วใช่ไหม เราก็เลยคุยว่าอ่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาหลังนี้แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเราค่อยสร้างเองก็ได้เพราะผมก็ฝันว่า
เพราะมันเป็น
ใช่มันมาเป็นโครงเลยแต่ด้วยโครงเราก็แบบอยาก
ต่อเติม
ปรับตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนั้นได้คุยกันว่าแบบเออเดี๋ยวทำหลังนี้ไปก่อนแบบทำเร็วๆแล้วก็รีบย้ายเข้าแล้วก็
อาจจะได้วางแผนครอบครัวต่อไปอ่ะขั้นต่อไป
เดี๋ยว 4-5 ปีขายแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่า แต่พอทำไปสัก2 ปีนี่คือแบบ
ไม่ขายแล้ว
กูไม่ย้ายแล้วกูไม่ย้าย
ไม่ย้ายแล้ว
แป๊บนึงใครจะซื้อก่อนถ้ามันแพงขนาดเนี้ยใครจะ
กูอยู่ตรงเนี้ย
50 ล้านหรือเปล่า
ซื้อก่อนมันแพงขนาดเนี้ย
50 ล้าน
หมายถึง
ราคาบ้าน
มวลรวมทั้ง
โอ้ยอย่าพูดถึง เราไม่พูดเรื่องพวกนี้กัน
มันสะเทือนเหรอสะเทือนใจ
ก็เลยใจ
ไม่ตังค์มันโอ้ย ถึงเสร็จแล้วอย่าเอาเรื่องหลังๆขึ้นมาคุยมัน
แต่แค่เอา เดี๋ยวภรรยารู้
อ๋อโอเค
ไม่เหมาะสม
ไอ้อย่างนี้แล้วมีลูกโครงการต่อไปคือมีลูกเลยไหมหรือว่า
เพราะบ้านเสร็จแล้วต่อไปลูกต้องมาแล้วไหมคะ
ก็เป็นสิ่งที่เรา
วางแผน
จะเรียกว่าอะไร ก็กำลังทำอยู่อะเอางี้ดีกว่า อยู่ใน
กระบวนการ
อยู่ใน
ขั้นตอน
กระบวนการใช่อยู่ใน
เออ
ช่วงผลิตใช่
อ่า
ครับ
คิดว่าเป็นเพราะเอาที่ธรรมชาติหรือว่าเอาที่คุณหมอ
อันนี้ก็แล้วแต่ ร่างกายเลยอะเพราะว่า ก็อันนี้ก็ส่วนตัวหน่อยแต่ก็ยอมรับว่าทั้งสองฝ่ายก็มีแบบความ complicate อยู่อะไรเงี้ยด้วย แบบเนื้องอกซีสต์เอ้ยอะไรว่ากันไปคือไอ้เรื่องนี้มันแบบ เราไม่ต้องลง detail หรอกแต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้ง่ายเท่ากับคนอื่น
อ่ะอาจจะมีการปรึกษาว่าตรงไหนช่วงไหนพร้อมก็จะ
ก็คุยกับหมอด้วยคือเราก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุด
อ่ะความสมบูรณ์มากที่สุดช่วงเวลาไหน
ใช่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 คือ ใช่มันเป็นอีกชีวิตหนึ่งอะ
แต่เรากำหนดไม่ได้เนาะ
อ่า
นึกออกปะมันเป็นอีกชีวิตหนึ่งเราก็ต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ แบบชีวิตคนนั้นอะ
ไม่กดดันนะกดดันมาเพราะถึงเวลาที่ต้องทำจริงๆแล้วหมายถึงต้องมีจริงๆแล้วอะเพราะบางคนก็กดดันจนแบบมันไม่มา
ไม่นะผมมันแบบมันตกผลึกแล้ว มาตั้งนานแล้วว่าแบบ ถ้าเราจะมีครอบครัวเราจะมีลูกมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ค่อนข้าง อะไรแบบ ค่อนข้างนิ่งนะแบบไม่ได้พอนึกเอาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เครียดไม่ได้กังวล
ชิว
มีคิดเยอะบ้างแต่ว่ามัน
ไม่ได้กดดันตัวเอง
เออแปลกเพราะตอนแรกเราทั้งคู่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมี
ๆอ่ะ
ตอนก่อนเราคุยกันเรื่องแต่งงานแล้ว แล้วก็เคยคุยกันแล้วว่าแบบ เขาคุยกับผมว่าเธอไม่มายใช่ไหมว่าถ้าเราไม่มีลูกอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไม่มายเลยก็ เดี๋ยวเราก็ตามธรรมชาติเดี๋ยวมันก็มีเฟสต่อไปในชีวิตของเราสองคนอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดได้คิดเผื่อไว้แล้วว่า เวอร์ชั่นของเราสองคนที่ไม่ได้มีลูกมันจะเป็นยังไง ผมก็ไม่ได้กังวลตรงนั้นแต่พอได้คุยกับครอบครัวได้ แบบคุยกันลงลึกจริงๆว่าแบบในอนาคตเราอยากได้อะไรกันบ้างเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เออไอเดียของการมีลูก ก็ดีก็ลองดูดีกว่า
ก็ลองเปลี่ยนแผนบ้าง
ลองดูและถ้าสมมติว่าทำได้ ก็เราก็เดินเส้นทางนี้ด้วยกัน ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็
ก็ยังเดินเส้นทางเดิมอยู่เพราะก็เป็นครอบครัวกัน
ยังมีเราก็มีเส้นทางของเราที่ เป็นอีกเวอร์ชันก็ได้ อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แนวตั้งให้หน่อยพี่อนันดากล้องนี้ค่ะ
แต่กล้องนี้นะครับ
อีกหนึ่งรูปค่ะแนวตั้งนะคะโอเคหล่อมากค่ะ
อีกรูปหนึ่งนะครับ